สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับ Chay Daeng มื้อนี้ในคลิปหวยเซียนหนองคาย ต่อจากหวย ไม่หวยซองละ 100 ไอ้คาถาซองละพัน ลงใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชม ลงใหม่ ผิดพลาด คำนวณผิด วันอังคารใส่วันเสาร์ซั้นแล้ว โอ้ย แต่แม่นตา มื้อวานนี้ง่วงนอนหลาย กินยาสมองเบลอเนาะค่ะ ขอโทษท่านผู้ชมเนาะ ทีนี้ลงให้ใหม่ค่ะ หวยซองละ 100 นั่น คาถาซองละ 50,000 นั่น ลงให้ใหม่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ ขอโทษขออภัย หวยล็อก รอเพิ่นก่อนเด้อค่ะเด้อ รอก่อน รอเพิ่นให้มาก่อน คันเพิ่นให้มาปุ๊บ Chay Daeng ก็ลงให้ปั๊บเนาะค่ะเนาะ ข้อสำคัญลงในกลุ่มน่ะก่อน ได้มาก็ลงในกลุ่มไว้ ฟ้าวไปหาซื้อลอตเตอรี่ หาจับจอง หามองไว้กับเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เปรียบเทียบกันซะก่อนว่าตัวใดมา ตัวใดอยู่ ตัวใดดับ เฮาก็สิได้ฮู้เนาะค่ะเนาะ <coughs> เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Chay Daeng เนาะค่ะเนาะ โทรศัพท์บ่ได้รับสายก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะท่านผู้ชม ขอโทษขออภัย มื้อวานนี้ก็บ่สบายเนาะ ก็พากันนวดกันหยังกัน คันกัน วันนี้ก็ Chay Daeng โทรกลับเนาะค่ะเนาะ เมื่อว่างเนาะค่ะ จะโทรกลับเมื่อว่าง ขอโทษท่านผู้ชมเนาะ สำหรับหวยเจ้า ไผสิเอาหวยบ่มีที่มาก็เข้าในกลุ่มค่ะ ถ้าได้มาแล้ว Chay Daeng เข้าปล่อยในกลุ่ม น่าสิใกล้มื้อสุดท้ายพุ้นล่ะเนาะ เดี๋ยวรอเข้ามื้อสุดท้ายจั่งเข้าก็ได้ค่ะ ถ้าบ่นั้นวันที่ 30 31 จั่งเข้าก็ได้ ถ้าบ่รำคาญในกลุ่มคนส่งนั่นส่งนี่มันหลายเนาะค่ะเนาะ ดังติ้งแต้งติ้งแต้งเข้าไปแล้วท่านต้องปิดเครื่องปิดสายเด้อค่ะเนาะ ปิดลำโพง มันจั่งสิบ่ได้ยินเสียงเนาะค่ะ หวยเซียนหนองคายเพิ่นก็เข้างวดที่แล้ววิ่ง 9 วิ่ง 1 เนาะค่ะ เอา ขอมาเรียกกดไลค์กดแชร์ ซอยซื้อสินค้าค่ะ ผู้ใดถืกเลขแล้วมาซื้อนำ Chay Daeng แน่ ครีมหนึ่งชุด อันนี้เป็นคอลลาเจนทองคำนะคะเนาะ คอลลาเจนทองคำ มันจะเป็นน้ำใสๆ เหลืองๆ ผสมทองคำอยู่ในนี้แหละ ทาแล้วสิปรับหน้าให้ท่านนุ่มเลย เอ้ย ปรับหน้าให้ริ้วรอยต่างๆ ดีขึ้นนะคะ ริ้วรอยจะไม่มีเนาะค่ะเนาะ อุ๊ย Chay Daeng เบิ่งเจ้าของนวดจนมือสั่น เขานวดให้ ถ้าบ่นวดจนมือสั่นเนาะค่ะเนาะ จนมือไข่ คั้นเอา จับหม่องใดเจ็บ มันเจ็บหม่องนั้นเด้ค่ะ เอา ฝากซื้อครีมมาด้วยค่ะ ไนท์ครีม เดย์ครีม พร้อมสบู่ พร้อมแคลเซียม พร้อมกาแฟ ขายทุกอย่าง สากกะเบือยันเรือรบยังบ่ทันฮอดดอกว่า <laughs> เอาแต่ความสวยความงามเฮานี่แหล้วมาฝากมาต้อนกันค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาไปเบิ่งเซียนหนองคายด้วยกันค่ะ วิเคราะห์ซอยกันว่าตัวใดน่าจะมา ตัวใดน่าสิบ่มา ฝากกดไลค์ด้วย โปรมือน่ะ กดลงไป บางคนกดหลายๆ กดเทื่อเดียว อย่ากดพอสองเทื่อ มันขึ้นสีแล้วก็เซากด ถ้าไปกดอีกสีมันสิหาย ก็เท่ากับว่าไม่ได้กดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามปุ่มขวามือด้านสีแดงๆ คำว่าติดตามน่ะ กดลงไปสองครั้งจะเป็นสั่นกระดิ่ง อย่ากดพอสาม อย่างน้อยก็ให้กดครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ครั้งที่สองสั่นกระดิ่งไว้ สิได้รับการแจ้งเตือนทุกคลิปเลยค่ะ ถ้ากดพอสามครั้งปิดการมองเห็น ไม่เห็นเจ๊แดงอีกเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมนะ จะบอกให้อย่ากดถึงสามครั้งเด้อ ให้กดครั้งเดียวก็พอนะ คนที่บ่เป็นน่ะนะ ให้กดติดตามครั้งเดียวพอ บ่ต้องกดซ้ำ คันคนที่กดซ้ำเทื่อสองนี่แจ้งเตือนกระดิ่ง มันสิเห็นทุกคลิปเลย เห็นเจ๊แดงทุกคลิปเลยนะคะเนาะ ถ้าแฟนคลับเจ๊แดงจริงๆ ก็จะถูกหวยรวยๆ ไปกับเจ๊แดงแทบทุกงวดเนาะค่ะเนาะ จับเอาได้ว่าเจ้าใดเข้า เจ้าใดบ่เข้า เจ้าใดเข้าบ่เข้าแน่เนาะค่ะเนาะ คือเพิ่นจับปู่ เพิ่นเล่นของปู่ ปู่จอมปลวกคนเดียวเนาะ เข้าสองงวดผิดงวดหนึ่งบ่เป็นหยังเพิ่นว่านะ คันได้ผิดเนี่ยงวดหน้าเข้า เพราะว่าเพิ่นก็เข้าสองสามงวดผิดงวดหนึ่ง เข้าสองสามงวดผิดงวดหนึ่ง แค่นี้เนาะ ให้ติดตามปู่จอมปลวกทุกคลิปเนี่ย นั่นอาจจะมีโค้งสุดท้ายนะ คลิปแรกอาจสิบ่ถืก คลิปสองอาจถืก คลิปสองบ่ถืก คลิปอันที่สุดท้ายอาจจะถืกจั่งซี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ไว้เพิ่นได้มาสองรอบ หรือบางครั้งก็รอบเดียวก็ถูกเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับปู่จอมปลวกเนาะ อาทิตย์งวดที่แล้วเจ๊แดงบ่ได้ไป เจ๊แดงเอาจากดอลลาร์มา เพราะว่าบ่ได้ไป เพราะว่าบ่สบายเนาะค่ะเนาะ งวดนี้คันอยู่ดีมีแฮงก็สิตามให้ค่ะเนาะ เอาไปค่ะท่านผู้ชม เบิ่งหวยเซียนหนองคายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ผลงานเซียนหนองคายงวดที่แล้วเนาะ ก็เข้าตรงๆ เลยค่ะ ทั้ง 14 ทั้ง 94 เนาะ อุ้ย เสียดายเพิ่นบ่ถูกมาหลายงวดน่ะนะ ก็เลย ถ้าเพิ่นถูกต่อๆ กันนี่ คนจะต้องถูกทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ งวดนี้เนาะ วิ่ง 9 วิ่ง 1 เห็นบ่ เลขวิ่งเพิ่นก็บ่ค่อยพลาดนะ ถึงว่าเพิ่นจับคู่บ่เข้า ในนี่หกตัวมีตัวเดียว เพิ่นก็ถืกเข้าเลขวิ่งแทบทุกงวดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเลขจับคู่บ่ถูก บัดนี้ก็มาเข้าทั้ง 14 เข้าทั้งโต๊ดเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดจับ 94 ก็ได้นะ 94 14 โอ้โห ห้า ถูกบ่ทั้งสี่ตัวเลยนี่ งวดนี้สิถูกบ่ ไปเบิ่งนำกันค่ะ 195 โอ้ย 495 อ่ะ ไปเบิ่งค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ อ้าว ดู เบิ่ง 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 เบิ่งไกลแหน่จักหน่อย คนแก่เราจะเห็นไหมเนาะ คนหนุ่มก็จะเห็นอยู่หรอก อันเก่าตัวเด่นชัดเนาะ อันใหม่ตัวสีดำๆ คล้ำๆ เอา นี่ค่ะ อ้าว วิ่ง 5 วิ่ง 0 กับ 5 ค่ะ งวดนี้ วิ่ง 0 กับ 5 มันต้องมาตัวใดตัวหนึ่ง ไม่มา 0 ก็มา 5 เนาะค่ะเนาะ แต่งวดที่แล้วเข้าถึง 2 นะคะ เอา จับอยู่นิ่งๆ เนี่ยแม่ติ ก็ 503 487 อ้าว จับคู่ เพิ่นจับให้แบบนี้ เพิ่นจับ 05 07 03 05 05 07 03 เลขงวดก่อนเพิ่นเข้าจั่งซี้เนาะ 55 94 14 ก็ได้ 548 08 บ้า <laughs> มันก็สิบ่ออกซ้ำอยู่หม่องเก่าดอกค่ะ จะออกหม่องใหม่อยู่ บางทีก็ออกมาจั่งซี้ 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 บางทีก็ออกมาจั่งซี้เด้ค่ะ เลขเพิ่นน่ะ หรือสิเป็น 03 ค่ะท่านผู้ชมฮะ น่าจะเป็น 03 จะงามกว่า 57 คืออยู่ไกลกันแท้ บ่ค่อยออกจั่งซี้เด้ล่ะ บ่ค่อยออกจั่งซี้เด้ ส่วนมากสิออกจั่งซี้มานี่ ส่วนมากก็สิออกมานี่ มานี่ มานี่ก็น้อย ออกมานี่ตรงๆ หลายเทื่อ ส่วนมากก็สิออกมานี่ มานี่ หรือว่าออกมานี่ มานี่ ขึ้นจั่งซี้ ฟันปลาจั่งซี้นะ จั่งซี้ทาง แต่ข้ามอันนี้จะบ่เห็นใครออกเนาะ เพิ่นก็จับคู่ 05 07 09 57 58 54 057 054 ตัวที่ Jedank จะมักนั่น Jedank ต้องใจอยู่ตอนนี้นะ ต้องใจต้องตาอยู่ตอนนี้ก็คือนี่ค่ะ นี่ หลายเจ้าแล้ว สังเกตเบิ่งเด้อ หวยมันสิมาแปลกๆ เขาเจ้าเว้าอยู่เห็นบ่ว่าหวยมาแปลกๆ นี่ 94 14 มาพร้อมกัน 53 แล้วก็ 05 มานำกัน ตัวที่มายากๆ เนี่ยจะมาเลย อย่าง 53 จะไม่ค่อยมา อย่างไอ้ 14 นี่ก็โดน 94 นี่ก็โดน ตามปีนั้นอยู่เบิดปี ท่านผู้ชมจำได้บ่ ตาม 94 อยู่เบิดปี บ่ออกจักเทื่อเท่าซุมื้อนี่ สิบ่ครบ 2 ปีแล้วบ่ เนาะ 94 นั่นน่ะ ตามสี่งวดห้างวด เบิดเงินย้อน 94 เป็นแสนหลายแสนล่ะ เพิ่งจะมาออกนี่เนาะ บัดยัง 64 เด้อค่ะท่านผู้ชม แต่ในนี้เพิ่นบ่มี 6 ก็มองเจ้าอื่นเอา แต่ความที่ตรงกัน Jedank ว่า ตัวนี้จะงาม ถ้าหลักร้อยมาก็สิ 054 เอ้ย อันนี้เป็น 057 เจ๊แดงบ่มองข้าม บ่ข้ามดอก เจ๊แดงบ่ข้าม เอ้า เจ๊แดงต้องว่ามา 5 ถ้ามันมาแปลกๆ อีก มันจะต้องออก 54 ท่านผู้ชมว่าบ่ เอา คันเว้าตัวใดอย่าสิอั้นเด้อล่ะเจ้ามือเอ้ย คันเว้าตัวใดออกตัวนั้น เอ้ย อั้นตัวนั้นบ่เป็นท่านี่เนาะ เจ้ามือก็เบิ่งเฮาสู่คลิปสู่คลิปอยู่เด้ค่ะ เตรียมถ้าอั้น เตรียมถ้าร้อยละ คือจั่งหวยตรงอื่นมา 0904 094 อั้นทุกประตูเนาะ บางเจ้านะ บางเจ้า เพิ่นก็มองจากเลขดัง มองที่เคยออกนี่ล่ะ เพิ่นเอาไปอั้นก็ได้ แต่ว่าเซียนหนองคายคือสิบ่เอาไปอั้นดอก เพิ่นบ่เข้ามาเป็น 10 งวดแล้วค่ะ เพิ่นเพิ่งจะเข้าตรงๆ งวดที่ผ่านมา ทั้ง 94 ทั้ง 14 ถืกระเบิดระเบ้อเลยนี่ ตรงๆ เลย อันนี้ มองตัวนี้ซะ อันนี้สี่คู่มานี่ อันนี้เฮาก็มองตัวนี้ซะ 05 ออกไปแล้ว เฮาก็บ่จับ มาจับ 08 ที่แปลกๆ ไปนี่ มันออกดูอยู่ 48 เนอะ 48 เนี่ย ฮะ ตัวแปลกๆ หมู่ ฮะ เลขท้ายรถปู่มาใหม่บน 55548 เลขปู่วัดป่าพุทธรักษา ทะเบียนเพิ่นมาใหม่ 5548 5548 นะ ถ้าเลขออกแปลกๆ มันจะออก 54 48 เด้อค่ะ 48 บ่ออกจักเทื่อ 54 นี่บ่ออกโดนแล้ว ปีกาย ปีก่อนนี่เนาะ 54 น่ะ เพิ่นว่ามันสิบ่ออก เออ 45 45 ปีนั่น ว่าสิบ่ออก เพิ่นเป็นตัวดับ แม่จำได้ แม่เพชรบูรณ์น่ะ เป็นดับ 45 ตัวแรกเลย ออกจังๆ เลย 45 นั่นนะ 48 ถ้ามาแปลกๆ ก็สิเป็น 48 กับ 54 ค่ะท่านผู้ชมเนาะ 58 นี่ก็บ่มาโดนแล้ว มันก็สมควรที่จะออกได้แล้วนะ 57 นี่บ่มาโดนแล้วก็สมควรสิออกไปได้แล้วนะ คิดว่านะฮะ พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกัน ขอบคุณค่ะที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาชมคลิปเจ๊แดงเนาะค่ะเนาะ ก็ขอขอบคุณมากๆ เลย ขอให้ท่านมีสุขภาพกายสุขภาพใจ ไร้ทุกข์พบสุขตลอดไป ได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ นำพาตนให้พ้นทุกข์สุขตลอดไปเทอญค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ